ฟ้าวใหญ่ฟ้าวขึ้นเด้อ สิพาไปเที่ยวเกาหลี เนื้อย่างเกาหลี สิพาเราไปเที่ยว <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้สิพามาแปผักพี่น้อง มาแปผัก เบี้ยผักก็ขึ้นใหญ่แล้ว มื้อนี้อากาศก็ดีดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศดี บ่ค่อยแดดปานใดจังซี้นะ พาพี่น้องเข้ามาไปแปผักกัน โอ้ แดดออกมาคักๆ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเบี้ยผักเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นเบี้ยผักสลัดฝรั่งจ้ะพี่น้อง เบี้ยผักสลัดฝรั่งจ้ะ ผักตัวนี้สิแพงอยู่เด้พี่น้อง ผักตัวนี้แพงอยู่ อ่อนๆ เลยพี่น้อง ผัก ใบก็แห้งอวบแห้งอัน แห้งอ่อน ฟ้าวใหญ่ฟ้าวขึ้นเด้อ ให้ได้อยากได้กินเด้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อเด้อ อีหล่ะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยกะหล่ำดอกเด้อพี่น้อง ดอกขาวๆ นั่นจ้ะพี่น้อง ใส่ถุงมือ ซื้อถุงมืออันยาวๆ มาใส่ก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ย ใส่แบบนี้ ฟ้าวใหญ่ฟ้าวขึ้นเด้อ ให้ได้กิน กินอิ่มปากอิ่มท้อง อิ่มฮอดคนไทยฮอดฝรั่งเด้อ ผักข่อย 10 บ้านซาห้าบ้านลือ เขตดัสเซนดอร์ฟ <laughs> ให้ผักข่อยนี่เด้อ ได้เลี้ยงฝรั่งอยู่แถวนี้พร้อม ก็ข่อยสิปลูกไว้ ข่อยคิดว่าเวลาลูกค้าข่อยมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข่อยก็สิเอาฝากเพิ่นนำแหน่จั่งซี้นะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสลัดแก้วเนาะพี่น้อง เป็นสลัดแก้วฝรั่งซี้นะ ที่มันสิเป็นสี มันจะมีสีเขียว สีม่วง แต่ว่าข่อยซื้อมารู้สึกในซองมันผสมกันทั้งม่วงทั้งเขียวเด้ แต่มันออกมามีแต่เขียวให้ข่อยพี่น้อง <laughs> ข่อยเลยอยากหัวบัดนี้ เอ้า อ่อนแต่ว่าเพิ่นก็ทนความหนาวอยู่ดอก เพราะมันเป็นผักอยู่เมืองเพิ่นเนาะ ผักเมืองฝรั่งเนาะ บ่แม่นผักเมืองไทย ผักเมืองไทยนี่ อันที่ทนความหนาวได้ก็เป็นพวกผักกาดเด้อพี่น้อง พวกผักกาด ผักคะน้านะ ทนความหนาวได้แท้ ข่อยทดลองเบิ่งแล้ว ฟ้าวใหญ่ฟ้าวขึ้นเด้อ สิพาไปเที่ยวเกาหลี เนื้อย่างเกาหลี สิพาเราไปเที่ยว <laughs> พี่น้อง เสร็จแล้วก็หดน้ำพี่น้อง หดน้ำพร้อมทุกอย่างเลยพี่น้อง นกเป็ดน้ำมาลงสาตัวหนึ่ง อันสุเทื่อพ่อใหญ่ว่ามันพาลูกมันมาเป็นฝูงบักใหญ่พะนะ แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนสิมีหมาอีแซมมี่ แต่เรียบร้อยแล้วจ้า แปผัก แปผักใต้ฮ่มบักเชอรี่ มาลุ้นกันว่าลาวสิเป็นแบบใด อันนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำเนาะพี่น้อง สะระแหน่จ้ะพี่น้อง สะระแหน่กำลังขึ้น เป็นเบี้ยบักเขือ อันนี้เป็นเบี้ยผักที่ข้อยหว่านไว้นะพี่น้อง ผักที่ข้อยหว่านไว้เนาะ นี่ แล้วอันนี้ก็เป็นหัว อีหยังล่ะ เขาเอิ้นแดงๆ นั่นแหม เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะแดงๆ ข้อยก็จำชื่อบ่ได้พี่น้อง เพาะ 3 อาทิตย์พี่น้อง เบิ่งลาวเป็นหัวขึ้นงามแล้ว พ่อใหญ่ลาวมักกิน เอากินกับซุปหน่อไม้ไปจั่งซี้พี่น้อง ขึ้นหัวงามๆ เบิ่งนะ เห็นไหม ขึ้นหัวงามๆ จ้ะ กินกับซุปหน่อไม้เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นถั่วจ้ะพี่น้อง ต้นถั่วนี่เพาะไว้ในบ้านพี่น้อง ไว้ในห้องออกกำลังกายจ้ะ กำลังขึ้นหลายเลย กำลังแตกยอด ต้นผักแพวจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นบักพริกพี่น้อง นี่เป็นบักพริกจ้ะ ได้หลายกระถางอยู่ ทั้งกำลังสิใหญ่ก็มีพี่น้อง ต้นพริก ส่วนอยู่ในกระป๋องนี่ก็เป็นผักกาด ผักกาดใหญ่เด้อพี่น้อง ผักกาดห่อบ้านเฮาหั่นแหม ของเกียไตจ้ะ ผักกาดห่อจ้ะ ให้พี่น้องชาวไทยของเฮาทุกคน ให้แคล้วคลาดจากโรคโควิดเด้อพี่น้อง ดูแลตัวเองกันดีๆ เด้อพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ทางใดของโลกก็ได้เนาะ ดูแลตัวเองดีๆ น้ำร้อน น้ำอุ่นออกร้อน น้ำบักนาว น้ำขิง พากันคั้นกินเด้อพี่น้อง ปั่นกินเด้อ มันก็รักษาได้เด้อพี่น้อง รักษาได้ ป้องกันได้ หายมาหลายแล้วพี่น้อง คนไทยเฮาเป็นนะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง